แข็งแกร่งเย็นชาโหดเหี้ยมใช้สัตว์ในตำนานเทียมในการต่อสู้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้นะครับผมเอาศัตรูจากเรื่อง Beyblade มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะซึ่งศัตรูนั้นก็คือทีมรัสเซียนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเรียบเรียงเนื้อหาแล้วปรากฏว่าศัตรูคือทีมรัสเซียควรแบ่งเป็น2 part ครับผม <laughs> part แรกก็คือจะเป็น part ปฐมบทที่ว่ามาถึงรัสเซียได้มีเรื่องราวต่างๆนานาเกี่ยวกับทีมรัสเซียนะครับแล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่ part ที่2ที่เป็นการต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับผมในคลิปนี้ที่เป็น part 1ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่าสมาชิกของเขาเนี่ยมีใครบ้างในเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะพูดถึงคนที่เกี่ยวข้องคนที่อยู่เบื้องหลังของทีมรัสเซียที่แท้จริงเป็นใครอะไรยังไงและ part ที่3ผมก็จะพูดถึงเรื่องการต่อสู้เบื้องต้นที่พวกเขาแสดงให้เราเห็นนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องแนะนำสมาชิกทั้ง4คนนี้ให้กับทุกคนรู้จักก่อนคือสมาชิก4คนนี้นะครับเคียวจูมีการสืบค้นเรื่องราวไว้แล้วว่าทีมรัสเซียเนี่ยมีใครบ้างครับซึ่งก็ได้ชื่อมานี่แหละครับเป็นยูรี่บอริสเซลเก้แล้วก็อีวานครับทั้ง4คนนี้ข้อมูลเท่าที่เคียวจูได้มานะครับนั่นก็คือพวกเขาเอาชนะศัตรูได้ในพริบตาครับผมทำให้ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ของพวกทีมรัสเซียเนี่ยหลุดออกมาเลยครับก็เลยเป็นปริศนาเป็นความดำมืดว่าทีมพวกนี้มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวหรือซึ่งสมาชิกก็ตรงตามที่เคียวจูได้มีการบอกไว้นะครับคนแรกจะมีชื่อว่ายูรี่อีวานอฟครับคนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นคนที่แข็งแกร่งมากที่สุดแล้วก็วงเล็บส่วนตัวนะผมว่าเขาเป็นคนที่เท่แล้วก็เป็นตัวละครโปรดของผมในทีมนี้เลยครับ <laughs> ก็คือว่าจะเป็นตัวละครผมสีแดงๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่ชุดที่มันสีขาวๆอย่างเงี้ยแล้วทีมรัสเซียเนี่ยเวลาที่เขาต่อสู้นะครับผม shooter ของพวกเขาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นปืนนั่นเองครับยูรี่ก็จะใช้ปืนเป็นแนวๆปืนสั้นสีน้ำเงินในการใช้เป็น shooter ยิงเบเบลดที่มีชื่อว่า Wolf Borg ของเขานั่นเองครับซึ่ง Wolf Borg นี้นะครับก็เป็นสัตว์ในตำนานเทียมซะด้วยครับสัตว์ในตำนานของทีมรัสเซียเป็นสัตว์ในตำนานเทียมทั้งหมดนะครับซึ่งสัตว์ในตำนานเทียมเนี่ยก็เป็นสัตว์ในตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยโวคอฟอีกทีหนึ่งครับโดยที่ตัวของยูรี่นะครับจะมีบทบาทมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เจอกับพวกทาคาโอะเลยนะแล้วก็ไปเป็นคู่ต่อสู้ของทาคาโอะในท้ายที่สุดครับผมและสัตว์ในตำนานเทียมวูฟบอกของยูรี่นั้นก็เป็นสัตว์ในตำนานที่ใช้พลังหิมะในการต่อสู้ครับตัวละครต่อมาก็จะเป็นบอริสคุสเนชอฟครับคนนี้นะครับเอาง่ายๆสั้นๆคือเขาเป็นคนที่เย็นชาแล้วก็โหดเหี้ยมเป็นมือหนึ่งของบอกในเรื่องนี้เลย shooter ของเขาก็จะออกเป็นปืนสั้นแนวๆคล้ายๆกับยูรี่นะครับแล้วก็เบเบดของเขาจะมีชื่อว่าฟาวบอกครับฟาวบอกก็มาจากฟาวคอนนะครับซึ่งก็เป็นสัตว์ในตำนานเทียมที่เป็นเหยี่ยวนั่นเองครับโดยที่ว่าใช้พลังลมในการต่อสู้แล้วก็วิธีการต่อสู้ของบอริสต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับเวลาที่เขามีการต่อสู้กับศัตรูเขาจะใช้พลังเบเบดของเขาในการเล่นงานทั้งเบเบดของศัตรูแล้วก็ เล่นงานตัวศัตรูไปด้วยครับผมเหมือนที่เราได้เห็นว่าตอนสู้กับเรนะเขาก็ใช้พลังคาไมทาจินะก็คือเป็นคมมีดสายลมเนี่ยในการเล่นงานเรได้และคนต่อมาก็จะเป็นเซลเก้ครับผมเซลเก้เท่าที่ผมหาข้อมูลเป็นคนเดียวที่ไม่มีข้อมูลของนามสกุลนะครับผมก็ชื่อเขาเราก็เรียกเป็นเซลเก้ไปเลยก็ได้ครับซึ่งเจ้านี่ก็เป็นผู้ชายร่างใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ปืน shotgun ในการที่จะยิง shooter เบเบลดไปนั่นเองครับเบเบลดของเซลเก้มีชื่อว่าซีบอกครับผมเป็นสัตว์ในตำนานเทียมที่เป็นปลาวาฬครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อสัตว์ในตำนานเทียมเป็นปลาวาฬตัวของเซลเก้ก็ถนัดการต่อสู้ที่เป็นรูปแบบการใช้น้ำนั่นเองครับโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบ stadium ที่มีน้ำจะถือว่าเอื้อการต่อสู้ของซีบอกเป็นอย่างมากเลยครับคนต่อมาคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออีวานปาฟอฟครับผมอีวานนะครับก็จะเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในกลุ่มนะครับแล้วก็เขาจะใช้ shooter ที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆปืนกลครับซึ่งปืนนี้ก็จะยิงเบเบที่มีชื่อว่า วายบอกนั่นเองครับซึ่งวายบอกจะเป็นสัตว์ในตำนานเทียมที่เป็นงูนะครับโดยถ้าฝีมือเท่าที่ประเมินแล้วเนี่ยผมลองอ่านคอมเมนต์ของคนญี่ปุ่นที่มีการคุยกันเขาจะบอกว่าอีวานเนี่ยน่าจะอ่อนสุดในกลุ่มแล้วเพราะเราจะสังเกตได้ว่าไอ้4คนนี้มีแค่อีวานที่ไม่ได้เข้าไปต่อสู้กับพวกทาคาโอะในตอนท้ายนั่นเองครับแต่แม้ว่าเขาจะไม่ได้ต่อสู้ในรอบชิงก็ตามนะครับการที่มาแสดงฝีมือเบื้องต้นให้เราเห็นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเจ้าเปียกคนนี้มันก็มีฝีมือที่ร้ายกาจเหมือนกันครับโดยที่ว่าทั้ง4คนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกของทีมรัสเซียเป็นคนของอารามโวคอฟและจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าบอกครับผมบอกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะย่อมาจากไซบอร์กนั่นแหละครับก็คือตัวของพวกเขาเนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์นะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยกลไกของอารามโวคอฟคือการคัดเลือกคนเข้ามาฝึกฝนเบเบดอย่างเอาเป็นเอาตายใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเพียงหัวกะทิที่ได้ขึ้นมาเป็นทีมรัสเซียนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็น่าจะมีการถูกดัดแปลงร่างกายอะไรบางอย่างที่ให้เหมาะแก่การต่อสู้นะน่าจะไม่ใช่หุ่นยนต์ 100% ครับเพราะตัวอย่างเช่นนะตอนที่ยูรี่จะต่อสู้ในรอบสุดท้ายนะครับเราจะได้เห็นว่าตัวของยูรี่ถูกเข้าไปใส่ในเครื่องแคปซูลอะไรบางอย่างครับผมซึ่งก็เหมือนถูกแช่น้ำแต่ว่าน่าจะมีสายอัดออกซิเจนอยู่ก็เลยทำให้เขาอยู่ในตู้นี้ได้นั่นเองครับก็เรียกว่าเจ้าเบลเดอร์พวกนี้น่าจะมีความเป็นมนุษย์ดัดแปลงอยู่พอสมควรนะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของสมาชิกเบื้องต้นต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องกองหนุนที่มีกับทีมรัสเซียนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นทีมอเมริกาก็จะออกแนวๆแบบว่าองค์กร PPB อะไรแบบนี้นะครับมีผอ.ดักลาสมีศาสตราจารย์จูดี้ที่คอย backup อะไรพวกนี้เนาะซึ่งถ้าเป็นฝั่งทีมรัสเซียก็จะมี backup เป็นโวคอฟเนี่ยแหละครับแล้วก็จะมีเป็นฮิวาตาริโซอิจิโร่ผู้เป็นปู่ของไคด้วยครับผมซึ่งเขาสองคนนี้ก็อยู่เบื้องหลังคอยบงการทีมรัสเซียโดยที่โวคอฟเนี่ยมีหน้าที่ในการทำงานวิจัยต่างๆนานาสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ในตำนานแล้วก็เอาพลังนั้นมาสรรสร้างพวกสัตว์ในตำนานเทียมแล้วก็เอามาให้กับทีมรัสเซียเนี่ยใช้งานนั่นเองครับซึ่งคนทำงานจริงๆเนี่ยจะเป็นโวคอฟนะครับก็คือพัฒนาปรับปรุงทำงานวิจัยอะไรแบบนี้แต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งก็จะเป็นฮิวาตาริโซอิจิโร่ที่มีเป็นกำลังทรัพย์ครับผมเอามาให้โวคอฟโวคอฟเอาไปสร้างพวกทีมเบเบลดที่สามารถเอาไปชิงสัตว์ในตำนานได้ใช่ไหมครับแล้วก็ภาระหน้าที่ของเขาคือการชิงพลังสัตว์ในตำนานมาแล้วก็เอามาให้ฮิวาตาริโซอิจิโร่คนนั้นเป็นผู้ครอบครองนั่นเองครับซึ่งจุดประสงค์ที่แท้จริงของฮิวาตาริโซอิจิโร่เนี่ยคือการเอาพลังสัตว์ในตำนานมาใช้แล้วก็เอาไปก่อสงครามครับซึ่งการเอาไปก่อสงครามการเอาไปทำพวกอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรพวกนี้มันก็ทำให้โซอิจิโร่เนี่ยมีโอกาสที่จะครอบครองโลกใบนี้ได้เลยนะครับซึ่งพลังของสัตว์ในตำนานในเรื่องนี้ มันก็มีสเกลใหญ่แบบนี้แหละครับ โดยที่ว่าครั้งหนึ่งก็เกือบจะทำโปรเจกต์ของฮิวาตาริโซอิจิโร่ได้สำเร็จแล้วนะครับ คือการไปเอาตัวไคจากทีม BBA มา แล้วก็ให้ใช้หงส์ดำในการไปชิงสัตว์ในตำนานต่างๆนานามาครับ ซึ่งการไปชิงสัตว์ในตำนานนั้นก็สำเร็จพอสมควรนะครับ ได้สัตว์ในตำนานของฝั่งทีมจีน ทีมอเมริกาอย่างเงี้ยรวมๆอยู่ที่ประมาณ 7 ตัวด้วยกัน อันนี้แหละครับผมจะพูดเรื่องราวการต่อสู้ก่อนที่จะไปสู้ในรอบชิงชนะเลิศนะ การต่อสู้หลักๆก่อนการแข่งขันรอบชิง ก็คือจะมีประมาณ 3 ช็อตเด็ดๆนะครับ ช็อตที่ 1 เลยเนี่ยเป็นช็อตที่ว่าทาคาโอะเรแม็กซ์เคียวจูออกไปตามหาไคซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะมาที่อารามโวคอฟนี้หรือเปล่านะ ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าไคกำลังเจรจากับโวคอฟเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานหงส์ดำพอดีครับ แล้วโวคอฟก็บอกว่าจะให้พวกนั้นเข้ามาขัดขวางไม่ได้เด็ดขาด ก็เลยให้ยูรี่กับอีวานเนี่ยเข้าไปถ่วงเวลานะครับผม โดยที่ว่าตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตัวพวกนี้มันเป็นตัวประกอบหรือเปล่าว่าโอ้โหแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเป็นระดับแบบว่าทีมรัสเซียเลยที่จะต่อสู้กับพวกทาคาโอะนะ แล้วการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับทาคาโอะต่อสู้กับอีวาน โดยที่ว่าอีวานใช้ไวบอกซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานเทียมงูใช่ไหมครับลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยก็จะมีความคล้ายงูอยู่เหมือนกันครับผม โดยการต่อสู้กับทาคาโอะครั้งนั้นเนี่ยอีวานทำหน้าที่เพียงถ่วงเวลาครับและโวคอฟก็สามารถให้สัญญาณได้ในช่วงที่ไคตอบตกลงว่าจะใช้หงส์ดำในการต่อสู้นี้ ซึ่งพอไคตอบตกลงแล้วโวคอฟก็บอกให้ยูรี่กับอีวานถอยได้ก็จบการต่อสู้ครับผมแล้วอีวานก็เก็บเบเบตกลับไปก่อนนะครับผมก็โชว์ฝีมือกันแค่นี้อะไรเงี้ยซึ่งทาคาโอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยนั่นเองครับและเมื่ออีวานสู้เสร็จตรงนี้ยูรี่กับอีวานก็แยกย้ายนะครับโดยโวคอฟให้แจ้งกับพวกทาคาโอะว่ามีเด็กที่ชื่อไคเนี่ยนะมีอาการป่วยนิดนึงอารามโวคอฟรับดูแลไว้อยู่ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัวคืนให้ <laughs> นะครับก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้พวกทาคาโอะเองก็เลยต้องกลับก่อนนั่นเองครับพอกลับเสร็จปุ๊บก็จะมาสู่การต่อสู้ที่เป็นช็อตที่ 2 ของทีมรัสเซียให้เราได้เห็นกันครับผมนั่นก็คือการต่อสู้กับทีมอเมริกาครับทีมอเมริกากับทีมจีนเนี่ยถูกเชิญมาโดยมิสเตอร์โวคอฟนั่นแหละครับถูกเชิญมาในการแข่งขัน ceremony match ที่จะให้เป็นการโชว์ฝีมือของทีมอเมริกากับทีมจีนนะแต่ที่ไหนได้ครับผมมันเป็นการโชว์ฝีมือของทีมรัสเซียครับโดยที่ว่าคนแรกที่ต่อสู้ก็คือเป็นอีวานปะทะกับสตีฟครับผมสตีฟที่เคยต่อสู้กับเรเคยต่อสู้กับทาคาโอะแล้วก็ทำให้2คนนั้นเนี่ยต้องลำบากมาแล้วใช่ไหมครับแต่พอมาเจอกับอีวานปุ๊บเนี่ยก็เรียบร้อยเลยครับผมอีวานคือแบบว่าสามารถเคลื่อนที่เหมือนงูอย่างที่ทำกับของทาคาโอะนะก็คือสลับไปสลับมาแล้วทีนี้พอถึงจุดจวนตัวปุ๊บก็โจมตีใส่ไทฮอนแบบทีเดียวเปรี้ยงเละเลยครับผมซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีการทำงานของทีมอเมริกาด้วยคือเขาได้ต่อสู้กับทีมเก่งๆแล้วก็เขาต้องการที่จะเก็บข้อมูลต่างๆนานานะครับซึ่งการเก็บข้อมูลของทีมรัสเซียทำได้เพียง2อย่างครับผมอย่างที่1คือไอเนี้ยมันเคลื่อนที่แปลกๆอันที่2คือมันสามารถโจมตีไทฮอนทีเดียวตายซึ่งไม่ได้ข้อมูลอื่นเลยครับถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลที่ไม่ให้รั่วไหลได้เป็นอย่างดีสำหรับทางอีวานนะแล้วพอจบจากอีวานไปเสร็จปุ๊บนะครับคู่ต่อมาก็จะเป็นยูรี่ปะทะกับเอ็ดดี้นั่นเองครับซึ่งพอเอ็ดดี้ออกโรงแล้วนะครับผมอาจารย์โจดี้เขาก็บอกเลยว่าเอ็ดดี้ไม่ต้องออมมือใดๆแล้วโจมตีทีเดียวให้จบไปเลย ซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับยูรี่ก็ใช้วูบอกโจมตีเข้าไปตอนนั้นยังไม่ใช้ shooter ปืนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอาจจะเรียกว่ายังไม่เอาจริงหรือเปล่านี่นะครับแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นเอ็ดดี้ก็ใช้ท่าไม้ตายครับผมท่าไม้ตายคือให้ไทรปิโอกระโดดเสียบบนของเบเบลดศัตรูครับซึ่งท่าไม้ตายนี้เคยทำให้พยัคฆ์ขาวของเรเนี่ยม่องเท่งมาแล้วนะครับก็คือโจมตีเสร็จปุ๊บเบเบลดของเรคือหยุดหมุนเลยครับแต่การโจมตีครั้งนี้พอโจมตีใส่วูบอกปุ๊บกลายเป็นว่าไทปิโอเนี่ยโดนดีดกลับเข้ามาป้องก็กลายเป็นความพ่ายแพ้ของเอ็ดดี้ไปนั่นเองครับซึ่งพอเอ็ดดี้พ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บรอบที่ 3 ก็คือจะเป็นไคที่ใช้หงดำมาต่อสู้และก็สร้างความตกใจให้พวกทาคาโอะนะครับว่าทำไมไคถึงไปอยู่ทีมรัสเซียได้อย่างนี้นะครับแล้วพอจบลงเรื่องราวทุกอย่างปุ๊บกลายเป็นการต่อสู้กับทีมจีนในการต่อสู้กับทีมจีนนะครับตอนแรกที่โวคอฟมาคุยกับยูรี่กับอีวานเนี่ยคือจะให้ยูรี่กับอีวานไปต่อสู้ แล้วก็ให้ไคเนี่ยพักผ่อนนะครับแต่ไคเนี่ยดันบอกว่าอยากจะได้สัตว์ในตำนานมากกว่านี้ฉันจะต่อสู้กับทีมจีนเองซึ่งก็กลายเป็นว่ายูรี่กับอีวานนั่นแหละครับที่ได้พักนะแต่ตรงนี้ผมมองว่ามันก็คงเป็นการเดินเกมของโวคอฟด้วยแหละครับที่แบบว่าจะเอาใจใครนิดนึงแต่ในทางกลับกันก็คาดหวังว่าใครเนี่ยนะจะตั้งใจอยากจะต่อสู้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็คาดหวังให้เป็นคนต่อสู้แทนนะครับและใครก็ทำจริงๆครับผมต่อสู้กับทีมจีนแล้วก็สามารถที่จะชิงสัตว์ในตำนานเพิ่มมาได้อีก3ตัวครับเพราะฉะนั้นการโชว์ฝีมือของทีมรัสเซียในช็อตที่2นี้ก็จบลงตรงนี้นะครับผมและการโชว์ฝีมือในช็อตที่3นะครับก็จะควบกันนิดนึงนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงที่ว่าไคเนี่ยเขามีการใช้หงดำใช่ไหมครับจบเรื่องจบราวก็คือพวกทาคาโอะเนี่ยมาต่อสู้เตือนสติไคกันนิดนึงนะแล้วพอไคพ่ายแพ้จากการใช้หงดำไปแล้วเขาก็เอาหงดำไปคืนให้กับโวคอฟครับซึ่งการคืนครั้งนั้นก็โวคอฟใช้หงดำในการชูตลงไปที่สนามหลังจากนั้นก็ให้ทีมรัสเซียทั้ง4คนเนี่ยใช้เบเบสัตว์ในตำนานเทียมของเขาโจมตีเข้าไปที่หงดำครับพอโจมตีไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสัตว์ในตำนานที่ถูกชิงมาโดยหงดำทั้ง7ตัวนั้นก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในเบเบของทีมบอกครับซึ่งพอถูกชิงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมารู้ตอนท้ายว่าพวกสัตว์ในตำนานเหล่านั้นถูกบรรจุไว้ในวูฟบอกของยูรี่นะครับแล้วก็ยูรี่ใช้สัตว์ในตำนานเหล่านั้นเนี่ยในการต่อสู้กับทาคาโอะครับพอเสร็จจากศึกตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเตรียมเข้าศึกสุดท้ายของทีมรัสเซียกับ BBA แล้วนะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยทีม BBA ก็ไปรถบัสครับผมส่วนทีมรัสเซียไปยังไงครับไปเครื่องบินโอ้โหคนละชั้นเหลือเกินแล้วพอทีม BBA มีการขับรถบัสไปปุ๊บทีมรัสเซียมันก็แอบลอบโจมตีนะครับก็คือใช้เครื่องบินในการที่จะแอบมาโจมตีใส่รถบัสทำให้รถบัสเสียหลักพุ่งเข้าข้างทางครับหลังจากนั้นทีมรัสเซียก็จะมีอีวานบุกเข้ามาก่อนครับผมแล้วอีวานตอนนั้นก็ต้องสู้กับแม็กซ์ครับเพราะว่าพวกทาคาโอะไม่สามารถใช้เบเบดได้เนื่องจากซ่อมอยู่นะเพราะตอนนั้นเนี่ยไปต่อสู้กับหงดำมาเบเบดยังเสียหายอยู่นั่นเองครับกลายเป็นแม็กซ์ต้องปะทะกับอีวานปะทะไปปะทะมาปุ๊บอีวานเหมือนกับจะยอมแพ้ไปเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยฟาวบอกกับซีบอกก็โผล่มาอีกทีนึงครับแล้วก็ลุมเข้าโจมตีเต่าคะนองอย่างต่อเนื่องครับผมซึ่งเต่าคะนองที่มีพลังป้องกันอันมหาศาลขนาดป้องกันหงดำได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับแต่พอต่อสู้กับซีบอกของเซลเก้ปุ๊บก็โดน Water Impact โจมตีเข้าไปทำให้เต่าคะนองต้องพ่ายแพ้ไปนะครับพอเต่าคะนองพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บแม็กซ์ก็สูญเสียสัตว์ในตำนานไปครับก็เป็นการชิงสัตว์ในตำนานก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับผมเท่ากับว่าในรอบชิงชนะเลิศนั้นก็จะเหลือเป็นแค่ไค เรแล้วก็ทาคาโอะเท่านั้นเลยนะครับเพราะถ้าแม็กซ์ใช้สัตว์ในตำนานไม่ได้แล้วยังไปต่อสู้อย่างเงี้ยก็ถือว่าจะเป็นการต่อสู้ที่อันตรายนั่นเองครับผมซึ่งพอจบเรื่องราวจากตรงนี้นะครับก็ทำให้ทาคาโอะเนี่ยเกิดความแค้นขึ้นมากับทีมรัสเซียนะแล้วพอเกิดความแค้นขึ้นมากับทีมรัสเซียนี้ก็แย่แล้วนะครับท่านประธานไดเทนจิสัมผัสได้ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยทาคาโอะคุงจะไม่สามารถต่อสู้ด้วยวิธีที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นของทีม BBA นะก็เลยให้ทีมยูโรเนี่ยมาเคี่ยวให้ข้นหน่อยนิดนึงให้ทาคาโอะได้สติซิว่าพลังมิตรภาพเท่านั้นแหละที่จะสามารถเอาชนะพวกทีมรัสเซียได้ครับก็ถือว่าจบเรื่องราวปฐมบทของทีมรัสเซียไว้เท่านี้นะครับเราก็จะได้เห็นว่าเขามีการแสดงฝีมือต่างๆนานามากมายเลยนะเท่าที่ดูแล้วก็ยังมีการออมมืออยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับทีมอเมริกาก็ยังไม่ได้ใช้อะไรเต็มที่อยู่แล้วช็อตแรกที่มาเจอกับพวกทาคาโอะก็ยังไม่ได้ใช้พลังอะไรมากมายเลยครับแค่ถ่วงเวลาอย่างเดียวแต่ว่าพอมาเป็นตอนชิงสัตว์ในตำนานของแม็กซ์เข้าไปเนี่ยคือเริ่มเอาจริงแล้วไงนะครับก็จะดูมีความโหดเหี้ยมที่มากยิ่งขึ้นและทีนี้การต่อสู้3คู่ที่เหลือของทีมรัสเซียเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันในคลิปหน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ